รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้
นี้นะคะก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ มีน้ำเปล่านะคะปริมาณ สองร้อยสี่สิบ ซีซีนะคะ มีน้ำเชื่อมไซรัปนะคะเพื่อให้ความหวานนะคะ แล้วก็มีแบสแซนะคะเพื่อช่วยให้ลูกอมคงรูปได้นะคะ แล้วก็ลูกอมในวันนี้ของเรานะคะก็จะมีห้ารสด้วยกันนะคะ คือรสมะนาวนะคะ เราก็จะใช้การบีบเอาน้ำมะนาวมาใช้นะคะ แล้วก็รสลูกจันทร์นะคะ ซึ่งจะให้ความหอมนะคะ ค่ะ แล้วก็รสกล้วยหอมนะคะ แล้วก็มะขามป้อมค่ะ แล้วก็รสสุดท้ายนะคะ คือรสก้านพลูนะคะ ซึ่งรสก้านพลู รสมะขามป้อม รสกล้วยหอม แล้วก็รสลูกจันทร์นะคะ เราจะต้องนำส่วนผสมเหล่านี้นะคะ ไปต้ม ไปเคี่ยวข้นนะคะ เพื่อเอาน้ำนะคะ มาใช้ในการทำลูกอมค่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
ครูชอบ
ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มจากการต้มน้ำกันก่อนเลยนะคะ น้ำออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูกจันทร์นะคะ แล้วก็ บีบนะคะ จนได้น้ำออกมานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขาวนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นกล้วยนะคะ เป็นน้ำมะขามป้อมนะคะ แล้วก็ น้ำก้านพลูนะคะ เราก็จะนำไปต้มนะคะ แล้วก็กรองออกมา เป็นน้ำนะคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มการทำลูกอมไฮเทคกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจากการยกตัวอย่างนะคะ การทำน้ำก้านพลูนะคะ แล้วก็มีแบะแซนะคะ ซึ่งช่วยให้ลูกอมของเรานะคะ คงรูปได้นะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมไซรัปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมไปก่อนนะคะ แล้วก็ จะเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ จนกว่าจะข้นนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ไฟที่ใช้นะคะก็ใช้พอประมาณนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราใช้ไฟที่แรงเกินไปนะคะ อาจทำให้น้ำเชื่อมของเรานะคะ มีการไหม้ได้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นนะคะ
สอง
ค่ะ หลังจากที่น้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะ เราก็จะจะใส่แบะแซนะคะ ซึ่งแบะแซตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้มีความเหนียวนะคะ แล้วก็ลูกอมของเราสามารถคงรูปได้นะคะ ซึ่งปริมาณที่ใส่นะคะ ก็จะใส่ไปประมาณสองจวักนะคะ น้ำก็ไม่ไหลเลย
เตรียมมา อินูเน่บทที่สองความเชื่ออะไร ปัจจัยที่มันต่อความสัมพันธ์ ป๊าดมันเหนียวเลย
เหนียวอย่างนี้นี่เองเนาะ ได้ไหม
ต้องกินเหมือนลูกชิ้น จะได้เป็นก้อนดีๆ
อันนี้ พี่นางเอาจวักมา
เอ๊ะจะหวังอะไร อ๋อของเราเลขอันนั้นนะ เอิญยังยิ้ม
มันตัดไม่ขาด
เอิญเห็นแล้ว
เรียบร้อย
ไหน
อันนี้ก็จะกินอย่างเดียวหลังจากที่เราได้ตัวน้ำเชื่อมแล้วนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของกลูโคสไซรัปนะคะ แล้วก็ แบะแซนะคะ จนเคี่ยวจนมีความเหนียวพอประมาณนะคะ เราก็จะแยกตัวน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ในหม้อประมาณสามจวักค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยแต่ละรสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรสก้านพลูนะคะ ใส่ก้านพลูลงไปหนึ่งจังหวะนะคะ ก็ปริมาณก็คือสามต่อหนึ่งนะคะ น้ำเชื่อมสาม แล้วก็น้ำที่ใส่ในการใช้ในการปรุงรสอีกหนึ่งนะคะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้ว
ใจมันลอยทั้งวันนี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามมีมากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า แอบห่วงและห่วงเธอ ไม่รู้สิว่าเพราะอะไร อยากหาเรื่องมากมายจะได้ใกล้เธออยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร